คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
เอาไปเท่าไหร่ล่ะ
หาอย่างเลยมาเด้อจ้ามาเด้อ
โอ้มาเป็นเจ้ามือเดียวมื้อนี้
แม่นได้ทุนมาให้ทุนเจดอะไรมา
ได้โบนัส
เดี๋ยวโบนัส
โบนัสออกว่ะ
โบนัส
ปีใหม่
เดี๋ยวโดนดีมันนี้เด้
ป้าป้าแห่งกุลาด
โอ้เพิ่นเพิ่นมีปลาปลาเนาะก็บ่แม่นดอก
สิไปเป็นเจ้าเฮโร่วะติป้าป้าคะ
จึงที่ไล่ไปเต็งหกให้เนาะลูกให้ลูกแบบไหนเนาะ
ลูกใส่บ่แม่นอีขาเดียงเลยบุ
เรียกใส่ไฮโลสู่ไฮโลซื้อมาเองบ่เอาลูกไฮโลเจนเอาเลยเหรอ
เอาเด้
บ่
ขันลงทุน
ได้โอกาสออกโตแล้วถึงสามออกโตไปก่อน
พูดอ่ะเอาติงสี่ไปเลยติงหกเอาติงสามไปติงสี่
เอ้า ข่อยก็มักข่อยบ่มักสามเนาะข่อยก็ออกโตไปขึ้นไปให้เพิ่น
ใส่จะว่าไง
ข่อยมักหก
เปิดดู
เดี๋ยวหกเอาใส่สี่หาหกแล้วไปเบิ่งหน่อยเด้อบ่มักสามเฮ้ย
ตำ
มิดซีรี
เดี๋ยวตามหาพัน
อ่าสองสองมาดีเถอะวะอาดเปิดเลข
อืม
สุกหลังใส่จักบาทกันนะ
ให้ทุนจะมือแน่ แล้วจะมาลูกค้าจะเอาแล้ว
มาหาสองสอง
จะมือสิบ่มีเงินจ่าย
ออกอีกหักอีกไงเหรอ
เอานี่ ใส่นี่
เอ้าเจ๊เจ้าคือบ่ใจายเพิ่น
จ่ายเด้อค่าจานอันนี้ให้เจ้าอยู่
ตำแปดพันเลย
เจ้าเอามา
ตามหาพัน
แปด
คือบ่นับย้ำยัก
บอกคุยมันหน่อยหนึ่งสองสาม
แปดแปดแปด
ย้ำยักไปนับกันเตียง
สี่ คุยมันหน่อยหัวหา
หน่อยอยี่สิเฝ้าคืนเด้ต้องนับก่อนเด้
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เรียบร้อย โดนตาเนี่ยโดน คนขันบ่มีบ่กินข้าวรถ
นี่จักหาพัน
เดี๋ยวเล่จะกินกล้วยอิ่มเหรอ
ขันขันขันคนลงมาตุ่มกับข่อยขึ้นไปนี่
อยากเบิด
ยักเบิดหืมเบิ่งกันนะเออ มีตรงอยู่ตัวหนึ่ง
สี่ต่ำสี่สสี่ติ่งหาหก
เจ้เอาของข่อยไปเบิดล่ะ
หกห้าสามเด้อนี่โอ้ยห้าสามสอง
ไม่อีกแล้วย่าหกหาสาม
โอ้ยห้าสามสอง
อ่าเอาแต่ซีมันหาข่อยเอาแต่หามาตำ
อืม
ไปบ้านมีหาอยู่เด้อตัวหนึง
ไป
หายายเจบ่มีสามสองอาจจะมี
เบิ่งสามเท่าไหร่นะ
เจ๊เอาตัดแต่งสามกับแต่งสี่ข่อยเด้เนาะ
บอกเขาเต็งสามโอ้ยเต็งสี่อันเดียว
ตีสี่กับสี่ต่ำ
กับสีต่ำสีต่ำกันนี่สี่ใบ
พระเอกเอาสามไปนี่
แม่นนี่ข่อยเอาสามมาใส่
โอเค
สีสีต่ำจะสามใบ
หาต่ำ
อืม
ห้าสามสองบ่
อืม
ใช่เห็นเบิดเด้ออืมเบิ่งเด้อเด้อ
อิหยังบ่ระเบิด
บุย
นั่นหามีเห็นบ่
เห็นบ่
มาอีหลีหา
ตายแน่ๆหมื่นห้านะคะเด้อ
ไม่กินเป็น
อืมกินเบิดเลย
ของเจ๊หมื่นหนึ่งบ่
กินเบิดเลย
หมื่นหนึ่งก็เป็นหมื่นหา
อันนี้นับบ่เนี่ย
เป็นสามหมื่นแล้วคือ
นับเป็นหยังของมีของข่อย
มันมีแต่คนถือเต็งหาผู้เดียว
ติ่งหาสองดอก
มันก็เป็นสี่หมื่นหารวมทุนมัน
โอ
ร้อนไหม
้
มือร้อนไหม
เฮ้ย
สี่หมื่นห้าขาดโต
โดนย้อนสอนแล้วเอ้ยตั้งสองหน่วยหนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไปครบ
มามีหาข่อยเลยบ่เต็ง เต็งต่ำเซยเลย สองดอกบ่
สองดอกแล้ว
มันเอามาเท่าไหร่
สองดอกสี่หมื่นหาแล้วให้
อ๋อ
อันนี้สิบหาได้นี่ถามว่าถ้ามี
ก็ที่แรกก็สามหมื่นเราเด่นดิ
สามหมื่นเลยที่ตรงว่ายี่สิบ
ทิมลงไล่ๆกันนึงไง <laughs> ทิมสามหมื่นแล้วก็ทิมหมื่นหาแหม่
ก็ก็จะเสกสมองไปอีกดี
มันบ่พอหน้าแดงเลย
สองสาม
ลงเกลง
ห้าหกเจ็ด
สี่ดอก
อะอะ
แปดเก้าสิบ
มา เอามาติงสามน่าสิมีอยู่ดอกสอง
พูด
โทรหามา
หาไป
ถือบานเจ็ดบาทมึงนะยังเป็นเพลียอยู่เลยเมาอะไร
เบิ้งเจ๊
ได้เพลียเพื่ออัน
ดีมาก
พูดละอันเลย
หมดแล้วเหรอ
จ้า
เบิดแล้ว ได้เล่น
เอา โต๊ะเอาตอนเดี๋ยว
เอาไปใส่
นี่นะโต๊ะเต็งเนี่ย
เออ
เอามากลับหกห้า
อืม
เออ
แล้วก็ซื้อโต๊ะอะหกห้าสามโต๊ะยาวที่เหลือมันใส่หกสูง
ได้เล่นนะ
เออ
อยู่ที่เดิม
หกหาสามจักใบ
สิบแปดใบ
หกที่
ที่เหลือให้หกสูง
อืม
ได้เล่น
กากหกหา
อืม
จะเมื่อเอามาอยู่คือเก่าเอามาอยู่คือเก่าเลยแมนหกหาสามกับหกหาเนี่ยเอามาอยู่เหมือนเดิมนี่แหละ
แบบนี้เลยโอเค เออโอเค
โอเค
เออเสียงดังป้องป้องอย่างนี้มันต้องมีต่ำแน่นอน
งานนี้เรา เราอาจจะได้หลายหมื่น
เดี๋ยวนะเจ๊เดี๋ยวจะขานให้ฟัง
ไม่เสือหรอกคำค้านน่ะ
เรียบร้อยซีแล้วตัวแรก
จะตกใจเลยจ้ะ
ซีกับเอียวจังไหนก็ต่ำละ
เจ้าคานน่ะ
เย้
อ่าถูกเต็งต่ำ
ตวดจ้า
ไม่มีสี่ถือกระเต็งตามเลยค่ะ
ได้อยู่ตำเอียวเว้ย
อ่าเจ้ามือจ่ายจ่ายซ้ำเนี่ย
ตามเดียว
เจ้าจ่ายซ้ำซ้ำเจ้ามือล่ะ
โอเค
หกหาบ่มีจักตัวเด้อ
อืม
หกหาสามเจ้าก็บ่มี เจ้าจ่ายซ้ำเจ้ามือแหละเห็นว่าเจ้ามือสิจ่ายซ้ำใด
สองสามสี่ห้าหก
หกใบตำเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอะ
เจ้าจื้อไว้อันนี้เป็นของข่อยข่อยเมาขึ้นมา อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หมื่นสองของข่อย
สี่ละสองตัวมาอยู่ก้นโลก
สองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอเค
หมื่นแม่นบ่
ของเจ้าแล้วจะลงเท่าไหร่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หรือของผู้ใดวะ หมื่นหนึ่งเจ้าจังเอาน้ำเจ้ของข่อย
ตาน้ำคนนี่จะเอา
ข่อยเมาขึ้นมา
สี่ห้า
จักใบสิบใบป่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ตำหมื่นอันนี้หก
เอาคือว่าสิบใบคือจ่ายสิบสอง
เอาสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
sorry
เจ้าจ่ายตามเอียวเจ้าก่อน
เจ็ดแปดเก้าสิบแล้วเดี๋ยวจักใบ
หกไป
หกใบ
สิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เนี่ยสิบสองหยังคือว่าจ่ายมันดอกมันอีกหกใบก็จ่ายพันแปดหมื่นแปดลง
ตามเดียว
บ่จ่ายทุนเขา
เจ้าคือจ่ายหมื่นสองหกใบเบิ้งนี่ข่อยสิเฮ็ดให้เบิ้ง
หกใบเป็นสิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอามาอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอามาอีก
ก็บ่ให้ทุนเขาบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกใบ โอ้ยเนาะ
มันเป็นเจ้ามือเด้
เอานี่
ผู้ไป
เอานี่ของเจ้านี่เอาไป เอาเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยจะแจ้งเอามานี่เต็งต่ำหมื่นหนึ่งได้สองหมื่นรวมทุน
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ว่าเพิ่นจ่ายบ่ถูก เออโอเค
พวก
อีกหมื่นสองสองหมื่นสี่ป่ะเนี่ย
หมื่นสอง
หนึ่งสองสาม
เบิร์ดเท่านั้นแหละ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
ที่เจ้าจะต้องจ่าย
เจ้าสิ
เอ็ดสิบสอง
อืม
เจ๊สิได้จ่ายหลายกว่ายังบ่เท่านึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เออของข่อยแล้วนี่
คือเป็นอ่อนๆ
เอ้ยหามาสองเม็ดทาน
เจ๊คือเป็นอ่อนๆเนาะ
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ถือสบายเลยขวด
เดี๋ยวสบายมันไป
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้า
บ่มันเฮ็ดให้กำลังอ่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ผู้ใดอยากเอาขึ้นไปอยู่ที่เดิม
แดงใกล้สิเบิดตัวแล้ว
แดงก็สิเบิดตัวแล้ว
เนาะสี่หาหกตัวนี้
เสี่หก
มักสองเอ็ดไป
อืม โอ้สองยังไงมีหาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบหรือสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหมื่นเอ็ดเด้อ
สี่ห้าหกจักใบมา
อ่าหมื่นหนึ่งค่อยออก
แปดใบเด้อ
แปดใบ
แปดใบก็แปดใบดิล่ะอืมต้นหาสี่
เกือบต่ำยังหาสี่
อืม
เป็นที่เราเป็นอ่อนๆจังไดล่ะ
เจ้ามือ
เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาหกเอาใส่สีเอาพอพอ
อืม
เอาเอาละสี่อยู่เหมือนเดิม
อืม
ตัวนี้เต็งห้านอกนั้นต้นยาวสี่ห้าหกถ้ามันเหลือใส่หกสูง รู้เรื่องเนาะ
โอเค
ยศสิเปิดเอง
เต็งห้า
เปิดอ่ะ
สี่เอาเอาคือกันเด้อเออบ่เอาแต่สี่นี่อยู่คือเก่า
สี่ห้าหกโต๊ะหกสูง
เปิดได้ขี้ตัว
เต็งห้าต้นยาวสี่ห้าหกอยู่หกสูง
หาสองก้อน
เรียบร้อยหาสองเม็ดข่อยบ่บาทนี่เจ้าโดน อันนี้อยู่เต็งหาเนี่ยเอาละ
ไม่กินตัว
เดี๋ยวตัวนี้เพิ่นเอาจากหาข่อยมานับเบิ่งดูหมื่นหก
เพิ่นตั้งใจว่าเอาขึ้นไปเด้เพราะเพิ่นว่ามีหาเพิ่นเลยสิให้เจ้าจ่าย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แม่นะนะ
เออ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบใบ
เออสิบหกหมื่นหกเด้อเจ๊เอ้ย
เจ็ด แปด เก้ายี่สิบ
เพิ่นตั้งใจว่าเอาขึ้นไปซื่อ
เอ้าบ่ได้ตามแล้วก็บ่ขึ้นมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
เฮ้ยสี่ห้าหก สี่ห้าหกกับบ่มีเด้อ
บอกแล้วอันสิมาสองเม็ดอาจารย์เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่เขาจ่ายแต่หานี่แหละ
ๆหาสองหน่วยเด้อ
สองหมื่นบ่
สองหมื่นสามหมื่นกับทุนนั่นดิ
โอเค โอเครู้เรื่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เต็งหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เต็งหมื่น
เต็งอีหยัง
เก้าสิบเต็งหา
ค่อยเอาไปค่อยค่อยเอาจากซองนี่บ่
เป็นสองเอาไป
เอาจาก
เพิ่นเอาแต่หาเจ้าที่แรกมาใส่ซีเด้
หมื่นหกหมื่นหก
เออ ก็มาใส่สี่ละหมื่นหกหมื่นหก
หมื่นบ่แม่นเพิ่นสิจ่ายเจ้าเด้นั่น
หนึ่งสอง
หมื่นหก
หมื่นหกกับสี่หมื่นห้าเอ้ยไอ้สี่หมื่นแปดบ่
หนึ่งหกสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่
หก
ห้าหกเจ็ดแปด
สี่หมื่นหกหรือสี่หมื่นหก
หก
เก้าสิบ
หมื่นหก
หก
หกสองสองหก
หก
หนึ่ง
สามสิบแปดสี่หมื่นแปด
หกสามสิบแปดสี่หมื่นแปด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาไป
เอา
สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปด
ค่อยได้เอาเต็งใส่ไปบ่
เต็งสอง
เจ้าเอาเต็งสองไปหมื่นเดียว
เต็งสองไปใส่เต็งห้า
เต็งสองเข้าไปเต็งใส่ เนี่ยค่อยไปใช้เต็งห้ากัน
เต็งหาเจ๊เอาไหลลงต่ำ
เต็งห้าหมื่นหนึ่งข่อยจ่ายไปแล้วเด้
เจ๊เอาไหลบ่แม่น
มันใจตามเจอเลยไม่ใช่หาไง
เจ๊ไหลลงมาต่ำบัดนี้
บ่ข่อยไป
พระเอกเลยเอาขึ้นไปหันเบิดได้ล่ะ
ข่อยไปเต็งหาข่อยเต็งหาเจ้าเจ้เพิ่นไหลลงมาอีก
เจ๊ต้องได้อีก เพิ่นต้องได้น้ำเจ๊
ข่อยต้องได้อีกข่อยต้อง
ก็ข่อยว่าสิจ่าย
อีก
ได้อีกสามหมื่น
หมื่นหนึ่งก่อนแต่ก็เพชรผู้ผู้เขาก็จ่าย
ข่อยต้องได้อีกสาม
อ๋อ
ตัวนี้
หมื่นสามหมื่นรวมทุน
มันมีก่อนหนึ่งหมื่นหนึ่งอยู่นี่
อืม
ข่อยสิจ่ายแต่จากก็เพราะว่าหมื่นหกข่อยก็จ่ายหมื่นหก
เออกระจายดอกสองดอก
เออมันแมนมันก็แมน
แม่นบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สองโดน
มื้อนี้ละมาแรงนะมื้อนี้ผู้ใดยาเด้
เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้เอาไปเลยเต็งสอง
นี่มันมีก่อนหนึ่งอยู่นี่ก่อนลงต่ำเข้าใจไหม
จะเอาไปทั้งสองเทือแหละเอาลงตามกับเตะลงสี่มาละเต็งหาอีกคือเก่าให้ดอกหนึ่งสอง
บ่ เสียเงินให้เรานี่ได้ดิดิ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
เขย่านี่แทงบ่ถือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
พระเจ้าก็แทงถือเลยนะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลงเมาสิ
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ข้อยต้องแทงยะข้อยจะเสียงใจถือของเรานี่
ยายลินด้วยอะไรเนี่ย
อืม
เงี้ยงนั่น
หกห้าสาม
หกห้าสามหกห้าสาม
เขาสั่งก็บ่ถือ
กัก
มักหามักหาสี่เอียวว่ะตาเนี่ย
กักหกสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กักหก เต็งหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหาสี่เอียว
อึ๊บ กักหกสามเต็งหก
กับหกสามสิมากงมักกักแค่หย
เอั
ง
ก็สิจากเนาะ
๊ะ
มากงมักกักแค่หยังเออ
มาเอามาใส่คืนนี่
เต็งหาบ่เอาดอก
เอามาใส่หกห้าสามเหมือนเดิม
เนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย
แค่นี้
เดี๋ยวดูได้เล่น
อืม
เอาตัวใดหกสามนะเจ๊
ได้เล่น
เอาสองอัน
อ๋อหกห้าสาม
ไม่ได้เล่นนะเต็งหกมา
อืม
ได้เล่น
เอาไปมันก็วะ
แมนข่อยเอากลับขึ้นมาคือเก่าข่อยได้เล่นกับเพื่อนนะหกห้าสามอะเบิ่งได้อ
เนี่ย
เอาเด้อ
บัดนี้เด้อ
หกแล้วสามสาม
โอ
อืมบ่มีหาป่ะ
้ โดนเลยกาหกสามข่อยก็โดนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจะมือกินไป
นี่ได้ของหาสามจังไว้
เดี๋ยวสิบสิบสองใบ
ยังละยังละยังละหกใบ
อืมสิบสอง
เดี๋ยวข่อยเคลียร์ให้เจ้า
สิบสิบสองก็สิบแปดเป็นยี่สิบสี่ใบ
เออเดี๋ยวข่อยเคลียร์ให้เจ้า
สิบสองกับสิบแปดก็เป็นอันสามหมื่นละตัว
เดี๋ยวข่อยกักตัวนี้ให้ก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้
บ่ยี่สิบแปดใบ
อันนี้
เอา
สามหมื่น
เดี๋ยวอย่าเผาเดี๋ยวข่อยจ่ายให้ข่อยเคลียร์ตัวนี้สักก่อนเดี๋ยวข่อยจะขึ้นให้ดอก
สิบแปดบอก
บ่
หนึ่งสองสาม
สิบสองกับสามหมื่น
เออสามหมื่น
สี่ ห้ากักได้สองหมื่นหารวมทุน
บ่มีหกติ
เข้าใจปะ
ได้ตัวแถมแล้ว
อันนี้ อันนี้หมื่นหนึ่ง
มีอยู่นี่ดิ
อืม
ฮันได้หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกเนาะ บ่มีหาป่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านี่มันได้พะโลนี่สองหมื่นห้านี่
โอ้
โอเค
ถูกต้องมั้
เต็งหกเลยจ้าหนึ่งหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืม บ้านนี้บ่เป็นติ
อันนี้เต็งหก เมื่อเมื่อหนึ่งที่ข่อยไล่ลงวางหันเนาะหกหาสามเจ้าที่แรกเท่าไหร่เจ๊
ยี่สิบ
สิบแปด
สิบแปด
สิบแปดใบ
สิบแปดกับสิบสอง
เป็นสามหมื่นพอดีอะไรหลด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกฮะ
เป็นหกหมื่นพอดี รวมทุน
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิไล่ข่อยสิไล่ทั้งสองแผลเลย ที่แรกสิบแปด
แล้วก็มาสิบสอง
สิบแปดสิบแปดกับสิบแปดเป็นสามหมื่นหก
สิบแปดกับสิบแปด
สามหมื่นหกสามหมื่นหกบวกอีก
สองหมื่นสี่
บวกอีกสองหมื่นสี่
หกหมื่น
สี่หมื่น
หกหมื่นสามกับสองก็เป็นห้าแล้วตัวทดเป็นหก
สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นหกหมื่นพอดีหกหมื่นได้เจ๊
นั่นแหละ
ถูกต้องปะ
ถือแล้ว
ภาษา
หนึ่ง
ถ้าป้าป้า
สอง
ตัวอย่างก็บริกินเงินนะ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
จากหกขาสามก็ได้หก
ก็ต้องเฮ็ดจังซี่
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
หมื่น
อ้าหอนหอน
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอาแห้ง
หึ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นอนเอาแห้ง
ผีบาปเนี่ย
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้สองหมื่น
ไม่ตื่นแต่ดึกดิ
ไม่ได้สิพามันออกส
สี่หมื่นอ่ะเด้อ
สิพามันออกส
อืม
เข้าใจป่ะเจ๊นี่สี่หมื่นอ่ะ
แตก เข้าใจแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาครบหกหมื่น
ไม่ได้สิพามันออกงาน โอเค
โอเคป่ะ
โอเค
มีอันใดอีกวะ
มี
มีอันใดอีกอ่ะ
ยังไม่ได้จ่ายยังไม่ได้แทง
อืม
ตานี่แหละวะเต้
ตอนนี้เดี๋ยวจะจัดให้
มาดูเนาะ
อืม
มาดูตรงโดน
หนึ่งสองสามสี่
พอจะเมื่อจะเมื่อใดกินปอกมาหัน
หนีต่อ กินสู้ตาได้จมือนี่
นี่ตานี่ละสิเสียนะ
หนีแล้ว
ก็ได้กับบดีหกดิไปเห็นกลางก่อนนะ
สามสี่ห้า
อืม
เอาเน้นๆกันนะขันคนอยากนี่โดน
ไม่ใช่อยากได้สิสามสี่หา
เอายาเอายามาให้ดีดมือ
สามยังเพิ่นเนาะ
หาไปสิบหา
ติงสี่มันนี่กันนะใส่
แล้วเมื่อกี้นึกว่าสิบแปดใบแล้วสิบใบวะ
อืมสิบไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบหมื่นหนึ่งแล้วติงสี่เด้อใส่สามตำรวจเดี๋ยวหกสามกันไว้ใส่หาสามดีกว่าหาสามอุ้ย มันจะบ่เกินหรอเท่าไหร่นะ
สามสี่หา
สิบห้า
สิบหา
สิบห้ากับพอดีเลย
อืม
สิบแปด
สิบแปดอ่ะ
ว้าอยากอยากบ่
นั่นแน่เอาไปใส่ <laughs> ไปใส่
หกก็จะเป็นหกสี่สี่
เฮ้ย มา เอามาเต็งสามคือเก่าเออเดี๋ยวสิกักสามตำดีวันจะหนากวางวะ
เออไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ห้าสามสี่ก็เจ็ดก็เจ็ดเป็นสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าอืม
มากักสามตำเด้อเต็งหกอะ สี่สูงแมันวะ
อืม
สี่สูงห้าสามสอง เบิ่งหน่อยเด้อ
หมักหา
สามมันมาจากตัวเท่านั้นล่ะ
มาจะเอาขึ้นมาใส่หา
บ่มีสี่แล้วสองหกดูหกดู
สี่สองสี่
อ่าสี่สองหน่วย้
เย ข่อยยังไหวตัวท่านนะกากสามต่ำบ่เสียเงิน
เอ อ เออ
เดี๋ยวสิสิใส่เต็งสามพันกักสามตำเอา
อืม
เอ้ยไหวตัวออกตัวเนาะ
จะมากินอีกแล้ว
สมมติไปนำมาติ่งหาก็เสียเงิน
ออกตัวเนาะจักบ่เสียเงิน
เต็งสี
กันสั่นก็เสียเงินตั่ว
หนึ่งหมื่น
เต็ง
ตาเหียเอียวนะมือนี่
เต็งสี่ผู้ใดไปวะ
เต็ง
พระเอก
เจ้า
สี่
เราเอาไปยืด
เตี้ยไป
ป้าหก
โอ้โอ้ข่อยเอามามายืดสามตำนี่ว่ะ
แม่น
อืม
ว้ายเอาสองหมื่นเนี่ยหนึ่งสองสามก็ขาดทุนอีกหมื่นหนึงอีก
สี่สองหน่วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ทุนเจ้าเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ก็สั่นไปมันก็มันก็บ่ไป
บ่ไปดิเนาะ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบโอ
มือจะห้นัก
ได้ซ่อมอีกหมื่นหนึ่งอีกคือเก่าอยู่
ก็จะไปใส่เบี้ยขวดหนึงสิว่าว่า
ข่อยว่าข่อยไว้
จัด
สิอ่อน
ตัวท่านนะ
มาจัดมา
เอ้า
บ่แม่นตัวนี้
จัดมา
ที่กินว่าจ้ะโอ้
บ่
เออ
ย
บ่บ่
มันจะตับสปายขวดหนึงกับว่าแห้ง
จะไปขวดเดียวก็อ่อนนะเย็น
เอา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 
มันจะไปกินได้
มีหาวะ
เอาเอา มีสี่
บัวสามเอียวเอียวเว้
ข่อยว่าสิเต็งหาได้ฮะ
ย จะเมื่อกินได้แต่คุณดิ
มันบ่ค่อยกินเนาะกินมันก็อ่อนไปดูเนาะ
เจ้าเป็นจั่งไรเดี๋ยวนี้ความรู้สึก
เอ้าก็รู้สึกมันหอนเนี่ย
หน้าคือแดงแท้เจ้
เอ้าหน้าคนงามเนาะ
เว้ยยังหวานบาดนี้
ก็หน้าคนมันงามเนาะตัวบ่ไปว่ะ
อันนี้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวมันนึงค่ะ
บ่ไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสอง
มีนั่นบ่
ไม่ได้ลิ้นจะมือลิ้นเอง
ถึงหัวดิ
อืมเกิดไอแกงๆใช่ปะ
ห้าสามสองมีไงหาสามสองนี่ก็โพดโพ
โอ้ยพวกไหลอยู่นู่นอยู่ไหลน้ำหันอยู่ไหลน้ำหาน้ำซ้ำตัวสั่น
แต่ว่าคันเราบ่เหลสิเราก็บ่ได้เด้หาสามสองเรา
หกสองหกสอง
บ่ได้
ก็ได้กินเงินเด้
หกสองเต็งหามาอยู่เต็งหก
ไหลขึ้นไปเพิ่นเอาแตะหกเก่าได้ลงมาที่แรก
อืม
อืม
ไอ้ไอ้ซีเอียวมานี่ซีเอียวไปใส่หกสูงแล้วอืมเอามักอยู่สี่มักอยู่ดอกจักหน่อยหกสี่สองประมาณนี้หกสี่สาม
เดี๋ยว
เบิ่งละเอาเอาว่า
หนึ่งสอง
ห้าสามสองอีกแล้วเนาะ
สามสี่ห้า
ห้าสามสอง
เอาไปใส่ห้าสามสองเหลือก็ไปใส่สามต่ำ
เอาเบิ่งนะมันเด้อ
หาสามสองสามตำ
เออเออถ้ามันเหลือสิบแปดใบ
สามห้าสองว้ายเต็มเต็ม
สอง
จะมือเดี๋ยวเราเสียนะ
นานไปกับเสียกันสิบสองใบ
หาสามสองแล้วถือจะถือเลขเจ
นี่ของข่อยมาใส่นี้
เดี๋ยว
สองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ข้อยเอาจากตัวใดไป
เต็งห้า
ข้อยเอาแต่เต็งหามา
แต่อันอันที่เจ้าเสียให้เพิ่นรอบเดียวเพิ่นเอาของเจ้าลงมาเจ้าเอาขึ้นไปเพิ่นเอา
จัก
แปด
ลงมาอีก
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หากับหกเจ้าน่ะ
ห้าสิบหกสิบหกไป
บ่แม่นข้อยเสียข้อยข้อยข้อยเสียแต่เต็งหา
เจ้าเต็งหก เออเจ้าเต็งหกเจเริ่มมาเต็งห้า
เออก็ว่าเสียเต็งหาแพ้
อืมเธอเดียว
เออ
เดียว
ใช่ไหมซ้ำนี่
อืม
เออก็ส่ำนั้นตั่วข้อย
เออ
เท่าไรคนจะได้
คอย
ตัวนี้ข้อย
นับให้
วีเซียนะ
ตัวนี้ข้อยบ่ได้เอา
บ่
นับเบิ่งค่ะนับไปเป็นหมื่นมาโดนมันรวมใส่กันของผู้เดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเนาะไป
เพราะว่าข้อยไปเอาสี่เอี่ยวมันบ่มี
สิบแปดจะได้มันหาสามสอง
เอาถามตามแม่พี่เดียหาสามสองแม่
โอ้
เอาแล้
ป๊า
เมาแล้ว
ว
ดเต็มเต็มเลยห้าสามสองเพิ่น
เมาแล้ววะดิ
จักหมื่นบ่
แสนบ่บัดนี้
เจ้ามือ
ห่วยสิอยู่ดิ
เจ้ามือเพิ่นได้ทุนเพิ่นได้ทุนไปเพิ่นเพิ่น
เก่าเก่า
เก้าหมื่นบ่นี่
เก้าหมื่น
ก็ต้อง
เก้าหมื่น
เจ
บอกคักบอกแน่เว้ย
เจจัดดอกเดียวเลยบังเดียว
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
คนเมาเฮ็ดติ
เก้าหมื่นเลย
เก้าสิบ หนึ่งสอง
ออก
เต็มเลย
สามสี่ห้าหก
คักๆว่าได้ไปซื้อหาสามสอง
ป๊าดดีนะข้อยบ่เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น
อืม
สามหมื่นยังเหลือหกหมื่น
ดีนะข้อยปล่อยอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ป้าเจดอลลี่
วิ
เจดอนดีทำกงานหนัก
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเลยเจ๊
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบ
หก
หก
หกหมื่น
หมื่น
หมื่น
หนึ่ง
เหลือสาม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
พุ่น
เจ็ดหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะไปหก
ครบเก้าหมื่นได้แม่นบ่
เอา
แมน
ก็เก้าหมื่นของเจ้าจ่ายไม่ค่อยสิบสองใบจังหมื่น
เอาสิบสองใบสิบสองสองยี่สิบสี่เท่านั้นตัว
ยังสิบสองสิบสองยี่สิบสี่
เอาจะติ่งเท่าไหร่
ห้าสามสอง
ห้าสามสองใส่
นี่ สิบสองใบตอนเด็กจะเอากระจายก่อน
แม่นบ่
อืม
เอาไปจ่ายใส่
นี่สิบสองใบจะไปกระจาย
เอาจะไปใส่หกสามกับ
บ่
อืม
เอียงนั่นน่ะจะเอาไป
อ๋อ
สิบสองใบ
ว้าเดี๋ยวเดี๋ยวขอใจายหาซะก่อนเต็งหาซะนะ
จะหาสกอนถึงหา
หมื่นหก
หมื่นหกสามหมื่นสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ว้ายสองแสนห้าแสนหกพุ่นตินี่
สอง
สิบสอง
ว่า
แสนหมดละ
สองแสน
สามสี่สิบห้าสิบหก
สิได้กันเด่นได้มันก็ได้ได้เสียได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
กักกักกัก
สี่สิบห้าสิบหกเอาเนี่ยเต็งห้าแม่นอยู่บ่
อืม ไปหา
แม่น
ห้าสามสอง
อืมหาสามสองสิบสองใบ
สิบสองใบมันเท่าไหร่บ่นี่หนึ่งหมื่น
สิบใบก็หกหมื่น
สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
หกวัน
หกหมื่น
หกหมื่นรวม
น่ะ
เอาไม่ทุนไป
ถึง
อืม
หกหมื่นปาดที่โทแม่น
สองแสน
แม่นบ่วะแม่นบ่ฮะ
อืม
หกวัน
ข่อยจื่อบ่ได้เด้ หนึ่งสองสาม
แม่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบความจำเพิ่นก็ดีใช่ปะหนึ่งสอง
ประวัติชื่อบ่ได้ มันจำสันเลย
สาม
โอ้จวดจาดเลยแต่พัดเพิ่นอันนี้เอาไปเพราะว่าต้องชาร์จแบตซุ
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
ข้อยก็จำว่าได้คือกัน
มื้อแล้วมั้งแนวนี้
หนึ่ง
ข้อยก็
เฮ้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
จำแต่ตัวเข้าใจแหละ
เพิ่นเอาไปกระจายเพิ่นก็เอานับต่อบาดนี้
แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเจ๊
ฮะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันต้องชาร์จแบตซุมื้อแล้วมั้งยังสิ
โว้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มาคู่มื้อพัดแต่สบายมันเหลือ สองขวดนอน ตีลูกนำตีลูกแล้วก็นอน
เก้า สิบอันนี้ห้าหมื่น
มาแล้วก็ตีลูกแล้วก็นอน
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหมื่น
หกหมื่นเมื่อไร
ครบ
หก.